สวัสดีครับ วันนี้พา มาดู การทำ รถเข็นนะครับ เป็นรถเข็นที่ ทำเพื่อจะใช้ ขนขยะที่โรงเรียนนะครับ ก็พวกเศษใบไม้เศษอะไรทั่วๆไปนะครับ ก็ โดยช่างดอนนะครับ ทีมงาน เด็กช่างสร้างตัว ก็จะจบแล้วนะครับ ปีนี้ปีสุดท้ายแล้ว ก็เลยให้ช่างดอนนั้น ทำงานชิ้นสุดท้ายไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ก็คือ ทำรถเข็น ไว้ใช้งาน ก็ ใช้เหล็กเป็นเหล็กกล่องนะครับ เหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้ว แล้วก็ ทำการเชื่อมประกอบ เพื่อ ที่จะ ใช้งาน นะครับ เป็นงานด่วนนะครับ ตอนนี้รถเข็นที่มีอันเก่ามันพังไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศการทำงาน อันนี้ก็ลองเอาล้อมาใส่ดูแล้วนะครับ งานยังไม่เสร็จนะครับ แต่ว่าทดลองช่วงล้อเฉยๆว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็เชื่อมมือจับนะครับตัวนี้ โครงร่างออกมาก็เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ รูปสี่เหลี่ยม ก็คิดว่าน่าจะนำไปใช้งานได้จริงนะครับ ฝีมือก็โอเคอยู่นะครับ ทีมงาน เด็กช่างของเรานะครับ อันนี้ก็ เชื่อมเสร็จแล้วก็รูปร่างประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ทดสอบการใช้งานนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามชมคลิปหน้าด้วยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการ ประกอบพื้นแล้วก็ประกอบข้าง เพื่อให้มันใช้งานได้จริงที่สมบูรณ์นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำสีนะครับ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ